การปกครองในระบอบประชาธิปไตย มีกลไกที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์นั่นก็คือการเลือกตั้ง การเลือกตั้งเป็นการแสดงเจตจำนงของประชาชน ผู้เป็นเจ้าของสิทธิ์ ไม่ว่าประชาชนนั้นจะเป็นคนรวย คนจน อายุเท่าไหร่ จะมีวุฒิการศึกษาแค่ไหน จะเป็นเพศอะไรก็ตาม เมื่อประชาชนได้เข้าคูหาเลือกตั้งแล้ว ทุกคนจะมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่าเทียมกัน โดยจะมอบอำนาจให้ผู้ที่ประชาชนเลือกได้ไปใช้อำนาจแทน ตามความต้องการของประชาชน เออ มาถึงตรงนี้ละ ก็แล้วมันสำคัญยังไงอะ หนึ่งเลยนะ มันเป็นวิธีที่ทำให้ประชาชนอะได้มีส่วนร่วมในการปกครองตนเองตามหลักประชาธิปไตย สองอะเป็นวิธีที่ใช้เปลี่ยนแปลงอำนาจการปกครองที่ทันสมัย และเป็นไปอย่างสันติ เอ่อ ถ้าการเลือกตั้งครั้งนั้นสะอาดบริสุทธิ์และยุติธรรมนะ สาม เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการรัฐประหาร เมื่อรัฐบาลไม่สามารถบริหารหรือแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่ไม่ตรงตามเจตนารมณ์ของประชาชน ด้วยการยุบสภาเลือกตั้งใหม่ คืนอำนาจให้กับประชาชน สี่ เป็นวิธีที่ลดการผูกขาดอำนาจ เพื่อเปิดโอกาสให้คนใหม่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามาบริหารประเทศ จากที่กล่าวมาข้างต้นอ่ะ จะเห็นได้ว่าการเลือกตั้งมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ที่สามารถเป็นเครื่องมือในการเลือกตัวแทนของตนเองเข้าไป จัดการบริหารอำนาจการปกครอง อันส่งผลถึงคุณภาพชีวิตของตนเอง และสังคมโดยรวมต่อไป อย่างไรก็ตาม การเลือกตั้งก็ยังถือว่ามีความชอบธรรมกว่าการสรรหาผู้ปกครองในรูปแบบการปกครองอื่นๆ แม้จะมีการใช้อำนาจนอกกติกาที่ถูกบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ เช่น อาจมีการคุกคาม ทำร้าย หรือการข่มขู่คู่ต่อสู้ทางการเมืองฝั่งตรงข้าม แต่ก็ยังดีกว่าการได้มาซึ่งอำนาจ โดยไม่ได้รับการยอมรับจากคนส่วนใหญ่ แถมยังมีวันหมดอำนาจ หากสมัยหน้าประชาชนส่วนใหญ่ไม่ได้เลือกเขาเข้ามา แต่ก็อย่างที่ว่าครับ แม้การเลือกตั้งจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการได้มาซึ่งอำนาจ แต่เราก็ยังจะเคยเห็นคำพูดที่บอกว่า การเลือกตั้งเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดในการชุบตัวของเผด็จการ
แล้วไง
เห็นได้จากสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันอะทั้งการออกกฎหมายการเลือกตั้ง การแก้รัฐธรรมนูญ การตั้งสวที่มาจากพวกพ้องของตนเอง เพื่อใช้ในการสืบทอดอำนาจของเผด็จการ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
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 ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
ตัวอย่างข้างต้นที่พูดมาเมื่อกี้ครับ จะเห็นได้ว่าการเลือกตั้งในปี หกสอง ที่ผ่านมาเนี่ย ซึ่งการเลือกตั้งครั้งนั้นอ่ะมีปัญหาและข้อครหาอยู่มากเลย ทั้งกรณีบัตรเขย่ง บัตรผี การส่งบัตรล่าช้าจากต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งการใช้สูตรคำนวณการเลือกตั้งแบบพิสดารที่ไม่มีประเทศไหนเคยทำมาก่อน และเราคิดว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดี เออ คือ ซึ่งเราก็เล็งเห็นเครื่องมือที่หลายประเทศเขาก็ใช้กัน ในการถ่วงดุลหรือการต่อสู้กับกลุ่มเผด็จการที่ทำแล้วสำเร็จในหลายประเทศ เราเลยอยากมานำเสนอคือการสังเกตการเลือกตั้งเว้ย หลายคนก็คงสงสัยนะว่าไอ้การสังเกตการเลือกตั้งเนี่ยทำอะไร แล้วมันล้มเผด็จการได้ยังไง คือเราจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆเว้ย คือการสังเกตการเลือกตั้งเนี่ยมันคือการเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองมันแบ่งออกเป็นสาม part คือ part ก่อนวันเลือกตั้ง part ระหว่างวันเลือกตั้งแล้วก็ part หลังวันเลือกตั้งแต่เราจะมาพูดการสังเกตการระหว่างวันเลือกตั้งดีกว่านะซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะไปใช้แค่สิทธิ์ตัวเองแล้วกลับบ้านแต่เชื่อเถอะหลายคนอาจจะไม่ทันได้สังเกตการจัดการเลือกตั้งทั้งการปิดหีบเปิดหีบหรือการนับคะแนนว่าในระหว่างนั้นมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่าหรือว่ามีการขนคนหรือมีหัวคะแนนยืนรออยู่หน้าหน่วยเลือกตั้งอ่ะ อย่างเราที่เคยไปสังเกตการเลือกตั้งมานะก็เห็นความผิดปกติหลายอย่างเลยทั้งการข่มขู่การซื้อเสียงหรือแม้กระทั่งหัวคะแนนเป็นประธานหน่วยด้วย เนี่ยคือสิ่งที่เราเห็นมาเว้ย นี่ก็เป็นคร่าวๆของการสังเกตการเลือกตั้งแต่ถ้าอยากลงลึกมากกว่านี้เดี๋ยวเราจะจัดทำในคลิปหน้าให้ ท้ายสุดนี้ก็อยากจะถามพวกคุณเหมือนกันว่าในวันเลือกตั้งอ่ะ คุณเห็นอะไรนอกจากการไปใช้สิทธิ์ถ้าเห็นอะไรก็คอมเมนต์บอกเราด้วยนะ